สวัสดีครับ ผมโชคชัยจากบริษัท v-serve Logistics นะครับ วันนี้ก็มาลงพื้นที่ท่าเรือระนองนะครับ มาดูการขนถ่ายสินค้า แล้วก็มา survey สถานที่จริงนะครับ เพื่อดูว่าการขนถ่ายสินค้าเนี่ย ผ่านท่าเรือระนองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ภาพเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ ก็เป็นการเป็นเรือที่มาจอดรอนะครับ เพื่อรับสินค้านะครับ ขนส่งไปที่พม่านะครับ ผ่านเกาะสองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่เกาะสองนะครับ ที่เรือต้องผ่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ย่างกุ้งนะครับของพม่านะครับ ก็พบว่าวันนี้มีสินค้าจำนวนมากนะครับ ผ่านท่าเรือระนองนะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะมีสินค้าเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ทางฝั่งแม่สอดไม่ค่อยจะดีนะครับ สินค้าส่วนใหญ่ก็มาขนส่งกันที่ท่าเรือระนองนะครับ ก็เป็นท่าเรือที่น่าสนใจนะครับ ในแนว บริเวณนี้นะครับ ก็มีประมาณท่าเรือประมาณ สิบท่านะครับ รวมถึงท่าเรือน้ำลึกระนองด้วยนะครับ ก็น่าสนใจครับสำหรับท่าเรือระนองขอบคุณครับ
สนใจส่งออกสินค้าทางท่าเรือระนอง ติดต่อบริษัท v-serve โลจิสติกส์ จำกัด ศูนย์ หก สี่ หก ห้า หก ห้า เก้า เก้า เก้า